สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ น้อมตั้งจิตน้อมใจกล่าวคำอาราธนาศีลพร้อมกันครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธ
สีเลุนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลุนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ สาธุอามะพันเต
ครับเมื่อประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาคุณพระรัตนตรัยแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านครูบาบุญศรีอภิปุญโญได้ให้ศีลแล้วลำดับต่อไปขอเชิญคุณชวนชื่นนานานุกุลนะครับเป็นประธานจุด เทียนส่องธรรมนะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
คุณลูกชัยขออนุญาตให้ท่านนี้ก่อนเลย
นี่เป็นผู้อาวุโส
แล้วเรา จะ นิดเนาะ
เชิญครับอนุโมทนาครับ ได้นะ
ลบพัดลม
ก็ขอกราบขอบพระคุณ อุบาสิกาชวนชื่นนานานุกุล เป็นผู้อาวุโสของกลุ่มดอกบัวกลางน้ำในการเชิญของคุณรุ่งชัยนะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับขอเรียนเชิญคุณรัศนันท์ครับนำอาราธนาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านพระครูบริรักษ์บรมธาตุครูบาบุญศรีอภิปุญโญได้เมตตาแสดงธรรมกถาครับขอกราบเรียนเชิญครับ
รัมมาจะโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวรังอยาจทาสันติทะสัตตาปรชัคคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอถวายความเคารพท่านพระมหา ดร.ปริทัศน์และก็ขอเจริญพรอย่าง <coughs> ท่านอุบาสกอุบาสิกา ทุกท่านนะที่ได้มาร่วม ทำบุญหรือว่าร่วมงานวันนี้ อาตมาภาพนะ พระครูบอยรักบรมธาตุนะก็ได้ มาที่นี่เป็นครั้งที่สองนะเพิ่งคุยกับคุณอำนาจว่าเหมือนมาเมื่อปีนี้ ไม่กี่วันมานี้เอง นะวันนี้มา2 ปีแล้ว นะเพราะนั้น อาตมานะส่วนใหญ่ก็คณะกองทุนบัวกลางน้ำก็จะรู้ดีว่า ไม่ใช่พระนักเทศนะแล้วก็ อยู่ในดงในป่านะถ้าไม่ใช่คุณลุงชัยพามาก็ไม่ได้มานะ อันนั้นก็ผิดพลาดประการใดเรื่องการแสดงธรรมหรือว่าการให้โอวาทก็ ต้อง ขออภัยกับท่านผู้รู้ไว้ด้วยนะเพราะว่าอาตมาได้ว่าก็ปฏิบัตินะก็นำญาติโยมพระภิกษุสามเณรปฏิบัติธรรมในแนว วิปัสสนากรรมฐานสติปัฏฐานสี่นะในการเจริญ สติในกายในเวทนาในจิตในธรรม นะเพื่อ ละซึ่ง ความอยากทั้งหลายกิเลสทั้งหลายให้มันเบาบางไปนะตาม ที่พระพุทธองค์ได้ทรง วางไว้ให้พวกเราได้พ้นจากทุกข์ <coughs> ในการปฏิบัติ ส่วนเรื่องปริยัตินั้นนะก็ต้องให้ท่านอาจารย์มหา ได้ชี้แจงแสดงนะเพราะฉะนั้น อย่างที่เราเห็นนะพระบรม โอวาทพุทธโอวาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่านะการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมและการชำระจิตให้ผ่องใสนะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นะพระองค์อุบัติขึ้นมานั้นเพื่อให้เราได้พ้นทุกข์ พ้นทุกข์ก็ต้อง พ้นจากกิเลสของเราก่อนนะคือการปฏิบัติตาม ซึ่งว่าเดี๋ยวย่อลงมาก็เหลือ โอวาททั้งหมดพระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์นะ ย่อโดยสุดท้ายก็เหลือสตินะ อปมาทินะสัมปาติฐาติท่านทั้งหลายจงตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทความไม่ประมาทก็คือการมีสติ นะสติ ว่าเป็น แล้วเราขยายมาก็จะเป็นสติในกายในเวทนาในจิตในธรรมหรือในกายกับจิตของเรานี้ปฏิบัติไปเพื่อให้รู้ว่า ขันธ์ห้าร่างกายของเราไม่ใช่ของใครเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะแต่นี่เราก็ได้ ฟังครูบาอาจารย์มาเยอะแล้วนะเรื่องการปฏิบัติ ในการเรียนอภิธรรมก็ดีท่าน เรียน พระสูตรต่างๆแต่ว่าการปฏิบัติที่จะยังให้มรรคผลหรือว่าการพ้นทุกข์หรือวิมุตติน่ะมันยังไม่ถึง นะเพราะนั้น เมื่อเราถึงธรรมแล้วนะเมื่อปลงภาระแล้วหมดแล้ว ก็เป็นหน้าที่ ของแต่ละท่านถ้าว่าของท่านสำเร็จ ได้เรียนปริยัติมาได้ศึกษามาแล้วปฏิบัติก็สามารถสอนธรรมแสดงธรรมได้ โดยวิจิตรพิสดารและยกอุปมาอุปไมยได้นะ โดยไม่กระทบตนและกระทบผู้อื่นนะก็คือ อยู่ทั้งทางธรรมและทางโลก นะ ส่วนบางองค์บางท่านก็ไม่ได้แสดง นะเพราะท่านรู้เฉพาะตน รู้อย่างเดียวว่าชาติภพเราจบแล้ว เพราะฉะนั้น ตราบใดมีการปฏิบัติ การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน นะบางการว่ากรรมฐานมีสองอย่างที่เรารู้กันคือสมถะและวิปัสสนา สมถะก็คือการทำให้จิตสงบยัง ฌานสมาธิฌานหรืออัปปนาสมาธิให้เกิดขึ้นได้โลกิยะฌาน นะแล้วก็มีฤทธิ์ต่างๆนะมีฤทธิ์รู้ใจคนอะไรต่างๆนะและลึกชาติได้ นะส่วน วิปัสสนานั้นหมายถึงการเจริญสติจนเจริญสติจน เห็นกายเวทนาจิตธรรมหมดเลยนะ เป็นของไม่เที่ยงเห็นสภาวะแล้วก็เห็นการเกิดดับ เห็นการดับไปฝ่ายเดียวเห็นเป็นสิ่งที่น่ากลัวน่าเบื่อหน่ายนะแล้วก็ หาทางหลุดพ้นออกจากขันธ์ห้าไปนะโดยการกำลังของการปฏิบัติ เพราะฉะนั้น เมื่อวิมุตติออกจากกิเลสแล้วนะก็เป็นปัญญาวิมุตติหลุดพ้นด้วยปัญญา ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชเป็นพระธรรมดาธรรมดานะแต่เป็นผู้ที่ห่างไกลจากกิเลสได้เรียกว่าปัญญาวิมุตตินะ อันนี้ พวกเราทั้งหลายนะได้มา ได้ทำบุญนะแล้วก็ ใส่บาตรฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติ ก็ถือว่าชาตินี้ภพที่เราก็ได้ทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วนะเป็นพุทธบริษัทอย่างท่าน เนื้อแลบุญอะไรนะชื่ออะไรนะ อะไรนะโยมอะ สุทธิลักษณ์ สุทธิลักษณ์นะก็ได้ทำ หน้าที่ในอุบาสกแล้วก็ท่าน ญาติโยมทั้งหลายทุกคนก็ได้ทำหน้าที่ของเราดีนะในการที่จะสืบทอดพุทธศาสนาเรื่องของ การศึกษาเราเรียนก็ดีนะการปฏิบัติก็ดี นะทำ เรื่องเสนาสนะต่างๆที่เราทำเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอยากทำบางทีก็ตักทำเพราะว่าอย่างโยมทำเนี่ยมีศาลามีเราต้องมาฟังมาถามมีที่นั่งที่อยู่อาศัย ไม่ใช่ว่าพระจะอยากจะทำหรอกนะเหนื่อย อาตมาก็บอกตรงว่านะเล่านิดนึงอาตมาเนี่ยไม่ได้บวชแต่เด็กนะโยมจำไว้นะอยู่วัดแต่เด็กก็เรียนจบก็เป็นทหาร เป็นทหารก็มาบวชจนถึงปัจจุบันเนี่ยเพิ่งบวชได้40 ปีเองไม่นาน นะก็อยู่กับการปฏิบัติแล้วก็ ทำเสนาสนะ ถวายนะพุทธศาสนาท่านอาจารย์มหาด็อกเตอร์ก็ไปด้วยนะไปเคยไปเยี่ยมแล้วกับกองทุนหมู่กลางน้ำนี่ไปทุกปี20 กว่าปีแล้ว นะก็อยู่ในป่าในเขา นะก็เราไปสร้างวัดวาอาราม เจดีย์เพื่อเป็นที่สักการะ เราไปนำให้ประชาชนที่เขายัง ไหว้พระสวดมนต์นะปฏิบัติไม่เป็นให้รู้จักเรื่องการให้ทานการเสียสละ แรงกายแรงใจมาสร้างขนเพชรทรายหินดิน มาแล้วก็สอนไหว้พระ สวดมนต์นั่งปฏิบัติกรรมฐานเป็นเริ่มต้นเพราะส่วนใหญ่แล้วอย่างที่เราทราบกันอยู่รู้กัน หรือบางคนอาจจะไม่รู้ว่าชายแดนส่วนใหญ่แล้วเป็น คริสต์หมดแล้ว หมู่บ้านแหละบางทีบ้านทั้ง อำเภอทั้งตำบลเนี่ยมีพุทธหรือไม่เหลือไม่เท่าไหร่ละที่หนีที่เหลือก็ต้องหนีเข้ามาในเมืองหรือว่ามาศึกษาเราเรียนอย่างนี้เป็นต้นถ้าอาจารย์มหาเนี่ยไปแล้วที่ไปนั่นคือวัดโชคดีที่ว่าส่วนใหญ่ยังเป็นพุทธอยู่ส่วนใหญ่ทุกหมู่บ้านนะเป็นคริสต์หมด นะถ้าชายแดนแถวตากแม่ฮ่องสอนก็จะกลายเป็นพวกอิสลามไป นะอันนี้ เราก็ทำหน้าที่มาเนี่ย30 กว่าปีนะที่คนที่ไปก็จะรู้ว่ามันลำบาก นะไปก็ลำบากถ้าฝนกับบางทีก็ไปไม่ได้นะน่า ต้องใช้โฟวินได้อย่างเดียวเลยนะอันนี้ก็ ที่ท่านทำมานะก็เป็นการได้ทนุบำรุงศาสนา ปัจจุตุปัจจัยทั้งหลายนะ แล้วก็ไปก่อสร้างหรือว่าไปดูแลพระเณรอันนี้ก็มี ที่วัดก็มีอยู่นะมาทั้งถ้ารวมกันหมดก็ 40-50 นะตอนนี้ทั้งพระเณรคนงานนะครับคนงานอยู่แล้วก็30 กว่าแล้ว นะแล้วไม่รวมที่สาขาก็เกือบ30 ที่แล้ว นะพระอาศัยพวกญาติโยมนะที่เป็นกำลัง นะการทำเสบียงนะ เรื่องปัจจุปัจจัยนี่คือปัจจัยสี่นั่นแหละนะเรื่องเสนาสนะอาหารยารักษาโรคขาดแคลนทุกอย่าง วันนี้มันเกิดจากอะไรเกิดจากการศึกษาปฏิบัติถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมเราจะไม่มีศรัทธา อาจจะไปเอา ศรัทธา หัวเต่านะที่หัวหดอะไรก็จะลอยฟูนะแต่ถ้าคนที่ปฏิบัติแล้วก็จะมีแต่เพิ่มพูนขึ้น นะเพราะอะไรเพราะมันเห็นด้วยปัญญาของตัวเอง นะเจริญสติ ยืนเดินนั่งนอนเห็นก็อันนี้จังทุกขังอนัตตานะเกิดมาตั้งเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปเราก็ทำหน้าที่ของเราไปโยมก็ทำหน้าที่ของเราไปเพราะอะไรเพราะเรายังไม่ใช่พระอรหันต์ยังปล่อยวางภาระเหล่านั้นไม่ได้แต่ทำหน้าที่ในการที่จะสั่งสม กุศล ละความชั่วทำความดีทำจิตให้ผ่องใสเนี่ย ไปในขณะที่เรามีชีวิตอยู่จนกระทั่งบารมีเหล่านั้นคือกำลังใจของเราเต็ม ชาติสุดท้ายมาถึงเราก็บรรลุมรรคผลนิพพานได้ ไม่ได้ชาตินี้ก็ชาติหน้าไม่ได้ชาติหน้าก็ ไปสมัยพระพุทธเจ้าเราปรินิพพานธาตุนะปรินิพพานธาตุไม่ได้ก็ไปรอ พระอริยเมตไตรโน่น นะก็ไปนะจะโชคดีในภัตตกัปเนี่ยเรามีพระพุทธเจ้าต้อง5พระองค์ เพราะนั้นเราไม่เกิดมาไม่เสียชาติเกิดแล้วนะ อันนี้ก็พอดีท่านอาจารย์มหาด็อกเตอร์ท่านจะไป ไทยซ้อมรับ เวลา 8 โมงก็เลยก็จะได้ ขอนะโยมอนุญาตโยมให้ท่านได้กล่าวนะเพราะท่านเป็นผู้ที่แต่งกลอนถวายอาตมาทุกปีเรื่อง วันก่อนเกิดนะง่ายๆนะ <laughs> ก็ขออนิมนต์ท่านอาจารย์มหานะครับต่อ
ก็ขอโอกาสนะอาจารย์พระครูบริรักษ์ บรมธาตุครูบาบุญศรีอภิปุณโณ แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายนะนี่วันนี้อาตมาก็กล่าวมากไม่ได้อีกมันเวลามันบีบรัดเหลือเกิน นะก็คือธุระชนะคนนะไม่ใช่คนชนะธุระ นะอาตมาก็นะอยากจะฝากในเรื่องของธรรมที่เราทุกคนปรารถนาในชั้นเขาเรียกว่าเป็นชั้นบรมสุขสุดยอดนะประการแรกเนี่ย อาโลคยะปรมาลาภานะก็คือความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งเนี่ยตอนนี้อาตมาก็ระวังธาตุขันธ์เหลือเกินน้ำมูกไหลมา2 วัน บอกว่าก่อนวันที่8อย่าให้เป็นไรนะไม่ใช่ไปรับปริญญาแล้วไปนั่ง หลับไม่เอา เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่า ความไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐคือคนเราถ้าลอง มีทรัพย์สมบัติแต่ว่าเวียนนอกออกในโรงพยาบาลเนี่ย เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองนี่ก็ไม่ถือว่าเป็น <coughs> มีลาภประเสริฐแต่ว่าถ้าไม่มีโรคมีภัยอะไรก็ถือว่า มีลาภอย่างยิ่ง แต่ทีนี้ว่าถ้าเรามีลาภอันประเสริฐแล้วเนี่ย แต่ขาดความพอดีขาดความพอใจเนี่ย ก็ยังไม่ถือว่ามีทรัพย์ นะประเด็นถัดมาก็สันตุถีปรมังทนัง สันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งก็คือยินดีตามมีตามได้นะ ได้เท่าไหร่ก็พอใจเท่านั้นก็ถือว่ามีทรัพย์ นะพอมีทรัพย์แล้วเนี่ยแต่ขาดเพื่อนพ้องบริวารเนี่ยก็ ขาดมิตรสหายในการดำเนินการเนี่ยก็ ยังไม่ถือว่ามีญาตินะก็ประเด็นถัดมาที่พระองค์ตรัสรับรองก็วิสาสะปรมายาติ ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งนะวันนี้พวกเราเนี่ยก็เป็นญาติธรรม นะมาร่วมกัน บำเพ็ญบุญให้เป็นไป เมื่อมีญาติที่เป็น ญาติธรรมแล้วเนี่ย ถ้าหากว่ายังไม่บรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยก็ถือว่ายังไม่พบสุขชั้นเลิศ นะพระองค์ก็ตรัสรับรองประเด็นสุดท้ายไว้ว่านิพพานังปรมังสุขัง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ถ้าหากว่ายังเวียนว่ายตายเกิดก็ยังไม่ถือว่าพบสุขในชั้นสุดยอดวันนี้ท่านทั้งหลายก็ได้มา บำเพ็ญทานเป็นประการแรก ก็ถือว่าเป็นแนวทางสร้างตนให้ถึงพระนิพพาน มีการสมาทานศีลรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นการทำบุญประการที่สองคือศีลใหม่บุญสำเร็จด้วยบุญ และเมื่อ ท่านอาจารย์พระครูบริลักษ์บรมธาตุได้ บรรยายพระธรรมเทศนาพร้อมทั้งอาตมาได้แสดงปาฐกถาธรรม ก็ระลึกนึกถึงไป เกิดเป็นสมาธิได้นำไปขบคิด ก็ถือเป็น บุญสำเร็จจากการอบรมจิตใจภาวนาไมบุญ เพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมได้มาก็ถือว่าได้บำเพ็ญ บุญครบ3ประการ ก็ถือว่าเป็นที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง นะแต่ว่าอาตมาเวลามันบังคับเดี๋ยวต้องไปซ้อมต่อ <laughs> ก็เลยบรรยายมากไม่ได้ นะก็ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย โดยทั่วกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร ยังไง
มหาจะไปต่อยังไงเอาทำงานต่อท่านเอาคุณลุงชัย อะไรล่ะ พอดีท่านอาจารย์มหาท่านมีภารกิจนะที่ว่าได้คุยกันแล้วว่าทีแรกก็จะให้ท่าน ได้เป็นองค์ท่านเทศเก่งอยู่แล้วนะ ไปไหนก็เวลามีงานคุณลุงชัยก็พาไปนะ อาตมานี่ชอบ ปฏิบัตินั่งสมาธิแล้วก็ สอนได้นะในการภาคปฏิบัตินะเหมือนเราเป็นทหารแล้วเราไปก็ปฏิบัติเลยก็มีผู้บังคับบัญชาก็สั่งกันแต่ต้องฝึกมาก่อนอันนั้นต้องฝึกมาก่อน นะนั่นก็ทางโลกและทางธรรมนะ มันได้ต้องอาศัยการปฏิบัติมาทางโลกก็แบบทางโลกมีแบบแผนประเพณีอย่างเราไหว้พระรับศีลเนี่ย แล้วก็เป็นความให้เกิดความพร้อมเพรียงระเบียบใกล้เคียงกันแต่ละภาคแต่ละที่นะในประเทศไทยนะมันต้องมีไหว้พระรับศีลถามว่าจะฟังธรรมเลยได้ไม่ได้ นะฟังแบบง่ายจะว่ากันไปนะแต่ว่าเพื่อต่อไปการไปหน้านะไม่มีแบบแผนการปฏิบัติ นะสับคนต่างธรรมเห็นพระก็ไม่ไหว้อย่างเงี้ยไม่กราบอย่างเงี้ยนะก็ไม่มีแบบแผนกันเนี่ย ตอนนี้ปัจจริกะนะ ก็เป็นจริกะ จารีต นั้นเหมือนเราเคารพพ่อแม่นะคนไทยเราต้อง เคารพบิดามารดานะถึงเวลาก็กราบในวัน พ่อวันแม่วันเกิดอะไรก็แล้วแต่นะนั่นเป็นสิ่งที่ดีถ้าฝรั่งเขาไม่มีอย่างเรานะเพราะว่าเขาไม่เป็น ประเพณีอันดีงามของ ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้นะความกตัญญูกตเวทิตานะก็เป็นเครื่องหมายของคนดี เราก็กตัญญูต่อบิดามารดาต่อศาสนาก็ช่วยกันเผยแผ่และปฏิบัติให้ตัวเราเองสุดท้ายก็ต้องไปนิพพานอย่างที่ท่านอาจารย์มหาว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสรู้มาเพื่อให้เราไปนิพพาน แต่ก่อนจะไปได้เราก็ต้องสั่งสมบุญบารมีมา เป็นอเนกอนันต์เหมือนกัน นะเพราะนั้นก็ อาตมาก็ขอสรุปกันนี้นะว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะที่เราได้มา ได้บำเพ็ญเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาและก็การ เจริญวิปัสสนานั้นก็ขอให้ทุกท่านได้ไปปฏิบัตินะที่เราเรียนมา ได้ฟังครูบาอาจารย์แต่ละองค์แต่ละท่านแต่ละฟังแล้วยังไม่ได้ปฏิบัติก็ต้องไปปฏิบัติคือเดินจงกรมนั่งสมาธิ ให้เกิด ญาณหรือปัญญา ปัญญาวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นเห็นสภาพความเป็นจริงของสังขารทั้งหลายแล้วก็เกิดความเบื่อหน่าย นะมันต้องเบื่อหน่ายนะการปฏิบัตินั้นเป็นไปเพื่อนิพพิทา นิพพิทาคือความเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายเราถึงจะคลายความยินดีในรูปนามขันธ์ห้าหรือว่าในภพชาติได้ถ้าจนแล้วญาณเราแก่กล้าเราก็ เมื่อโพธิปัจจยธรรมนะหรือทำเป็นเครื่องตรัสรู้นั้นพร้อมบริบูรณ์แล้วเราก็ จะทำให้อาสวะคือเครื่องเศร้าหมองในจิตเราออกไปได้และจิตเราก็ผ่องใสโดยแท้จริงนั่นคือนิพพานก็พบสุขบรมสุขอันแท้จริงไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกนะวันนี้ก็คิดว่านะ สมควรแก่เวลาแล้วขอธรรมะ <laughs> นะก็ขอบุญบารมีที่เราได้สั่งสมมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันของทุกท่าน ทุกคนนะ ได้ปกปักรักษา พวกเราทุกหลายทุกคนทุกท่านตั้งแต่ถึงครอบครัวและผู้ ที่ได้ร่วมบุญนะได้ฝากบุญปัจจัยทุกอย่างได้ส่งอนุโมทนาบุญนะ ก็ขอให้บุญได้ปกปักรักษาให้พวกเราทั้งหลายได้อยู่ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหรือว่ามีก็ให้ทุเราเบาบางไปนะด้วยกำลังใจของเราด้วยบุญของเราที่เราทำ นะและตลอดถึงว่าขอให้เป็นปัจจัย แต่ในการนำส่งให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยได้ถึงความพ้นทุกข์คือได้มรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านเทอญ
สาธุ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อ ท่านครูบาบุญศรีอภิปุญโญได้เมตตาแสดงธรรมและพร้อมกันนั้นได้มอบให้กับท่าน พระมหาปริทัศน์ด็อกเตอร์ จะบอกด็อกเตอร์หมาดๆใช่ไหมครับ เป็นกัลยาณมิตรแล้วก็เป็นศิษย์ของท่านครูบาโดยตรงนะครับ พิธีต่อไปคือการถวายไทยธรรมนะครับแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านครูบาบุญศรี กัลยาณมิตรหลายๆท่านนะครับต้องการที่จะได้ใบอนุโมทนานะครับจากวัดพระบรมธาตุดอยเกิ้ง ครับคุณปริชาติกนกนวพลเลขานุการมูลนิธิธรรมสภาบรรลุธรรม กำลัง เขียน เรียกว่าเขียนให้ทุกท่านนะครับถ้าท่านต้องการนะครับขอให้แจ้งที่ เลขานุการของมูลนิธิธรรมสภาบรรลือธรรมได้นะครับ แต่ลำดับต่อไปนี้จะเป็นการถวายไทยธรรมนะครับ ฮะ อ๋อละครับหนังสือนี้รับได้ที่คุณปริชาติกนกนวพลนะครับเป็นหนังสือตำนานพระมหาบรมธาตุเจ้าดอยเกิ้งนะครับ อำเภอ ดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ่านหนังสือไปให้ เอาไปให้คุณปริชาติที่เลย พิธีต่อไปเป็นการถวายไทยธรรมนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับสามารถที่จะถวายไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณท่านครูบาบุญศรีนะครับ อภิปุญโญนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุดอยเกิ้งให้เวลาครึ่งนาทีนะครับเขียนช่องใส่ช่อง นะครับ อภิปุณโญครับอภิปุณท่านพระเดชพระคุณครูบาบุญศรีอภิปุณโญครับ
ครูบา อภิปุณโญอภิปุณโญ
ครับผม อภิปุณโญครับผมครับ อันนี้ก็จากมูลนิธิ 20,000 ครับจากครับผมครับได้ครับงั้นเดี๋ยวให้คุณแม่ โอ้โห โอ้ขับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับทุกเพราะจิตปรุงแต่งคุณพ่อชื่ออะไรครับ
บุญเลิศครับ
บุญเลิศนะครับบุญเลิศนะครับอ่ะพี่ดงถ่ายรูป มาจากไหนครับ มาจากปลาจีนบุรีขนมาเหรอครับเนี่ยครับเดี๋ยว ขอบคุณมากเลยครับดีเลยครับเนี่ยครับโอ้แขวนหน้าบ้านพอดีครับนี่ครับ ทุกเพราะการปรุงแต่งครับ ทุกท่านนะครับสามารถเข้าถวายนะครับจตุปัจจัยนะครับวันนี้เป็นขอเชิญคุณ อ่านนิดนะครับว่าใครครับ
อ๋อนี่ของคณะศิษย์ครูบาบุญศรีนะฮะคุณปานิสลา กตะบุญอาภานะครับ คุณบุตรนะครับก็ลบเดี๋ยวเราสักครู่นะเดี๋ยว เชิญคุณปานิสลานะฮะกตะบุญ <laughs> อ่านไม่ชัดกตะบุญอาภาคุณบุตรนะครับเดี๋ยวถวายปัจจัยครูบา 5,000 บาท